สวัสดีครับพบกับผมบนบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เมื่อวานนะครับเราจะไปสรุปผลคลิปเมื่อวานนะครับก็ เราก็ เสียครึ่งไปนะครับแต่ว่าราคาไหลลงไปที่3ลูกนะครับก็จะ เจ้าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กดราคา3นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลเป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบเอเวอร์ตันนะครับ เรทราคาเริ่มต้นเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับตอนนี้ไหลไปถึง2ลูกนะครับ มีแนวโน้มผู้เปิดราคาจะไหลลงมาเป็นลูกครึ่งควบ2นะครับ แต่ก็ต้องดูราคาน้ำอีกทีนะครับเพราะว่า ราคาแปรปรวนมากนะครับ ก็วันนี้นะครับ แมนซิตี้นะครับเจ้าบ้านนะครับมาในแผน 4-3-3 นะครับ ซึ่ง กองหน้าก็จะเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับแล้วก็เจซุสนะครับแล้วก็มาเลสนะครับก็ เป็นบอลที่แบบว่าไปเล่นบอลทีมชาตินะครับ เมื่อวานก็ทีมใหญ่ก็แพ้ซะส่วนใหญ่นะครับ ผมคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นบอลเหนื่อยนะครับแถมเปิดราคาไหลมาขนาดนี้นะครับ น่าลองก็น่าลุ้นนะครับวันนี้ส่วนเอเวอร์ตันนะครับมาในแผน 4-4-1-1 นะครับซึ่งเป็นแผนอุดนะครับ ทิ้งกองหน้าตัวเป้าไว้นะครับ ก็แผนนี้นะครับเมื่อคืนอาร์เซนอลโดนไป 4-0 นะครับ ส่วนแมนซิตี้นะครับวันนี้ก็ ตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะแบบว่าพร้อมนะครับที่จะบุกนะครับแถมเล่นในบ้านด้วยนะครับเพราะว่าลิเวอร์กับเชลซีเขาชนะนะครับเขาเก็บ3แต้มกันไปแล้วครับ วันนี้แมนซิตี้ต้องการแต้มแน่นอนนะครับ ก็เราจะไปดูสถิติไปดูอันดับตารางคะแนนนะครับก็แมนซิตี้นะครับก็แข่ง11นะครับชนะ7นะครับเสมอ2แพ้1นะครับ แพ้2นะครับ ได้ถึง22ลูกนะครับเสีย6ลูกเองครับมี23แต้มนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันนะครับแข่ง11นะครับชนะ4เสมอ3นะครับแพ้4นะครับ ได้16เสีย66นะครับ ก็ผลงานก็ เป็นบอลที่แบบว่ายังครึ่งๆกลางๆอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ส่วนแมนซิตี้นะครับวันนี้ต้องการแน่ๆนะครับ คือ3แต้มนะครับคือมีแน่ๆ1ลูกนะครับ วันนี้จะเป็นบอลบุกหน้าเดียวนะครับโดนสวนกลับนะครับ ดูจาก line up นักเตะนะครับวันนี้นะครับ เราก็จะดู สถิตินัดล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ชนะแมนยูไป 2-0 นะครับ ผลงานของเขา ก็ยังไม่คงที่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ ด้วยการที่แบบว่าเล่นทั้งยูโรทั้ง ยูฟ่านะครับ นักเตะก็คงจะเหนื่อยนะครับ แต่ก็วันนี้นะครับเล่นในบ้านนะครับต้องการแต้มแน่นอนนะครับ หน้าสูงลุ้นง่ายที่สุดนะครับส่วนเอเวอร์ตันนะครับนัดล่าสุด เปิดบ้านเสมอกับสเปอร์นะครับ ซึ่งผลงานเขาก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะไป ฟันธงอยู่ที่สูงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ3ลูกนะครับ กดตอนนี้นะครับสูง3นะครับ ราคาจะไหลไปที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับแต่ถ้าเป็นสเต็ปนะครับให้กด3ลูกควบ3ลูกครึ่งไปนะครับ ก็วันนี้ผมได้ลงสเต็ปไว้เป็นที่เรียบร้อยครับก็จะเป็นคู่เต็งแมนซิตี้นะครับสเต็ป2เป็นโม่นะครับ เป็นบอลนอร์เวย์นะครับก็สเต็ป3เป็นโบโดกิมนะครับเป็นบอลนอร์เวย์สเต็ป4เป็น เรอัลมาดริดนะครับเป็นบอลสเปนนะครับแล้วก็สเต็ป5เป็นอาแจ็กนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามผลงานบนบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ